แคลเซียมและธาตุเหล็ก แนะนำทานตอนกี่สัปดาห์แล้วเริ่มทานช้าจะส่งผลอะไรไหมคะอันนี้คุณสมายเนาะ เริ่มทานช้านี่ช้าแค่ไหนถ้าเกิดว่าไปเริ่มตอนไตรมาส2ถือว่าไม่ช้าค่ะไตรมาสแรกบางทีเราทานไม่ไหวเพราะว่ามันจะระคายเคืองทางเดินอาหารเยอะอาจจะทำให้ท้องผูกทำให้คลื่นไส้เหมือนอาหารไม่ย่อยแล้วไปเร่งทำให้อาการแพ้ท้องเป็นเยอะได้เพราะฉะนั้นเราจะอนุโลมได้เพราะว่าไตรมาสแรกเนี่ย น้องเขาจะมีถุงไข่แดงมาอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องไปเสริมอะไรมากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไตรมาส2เนี่ยก็คือเริ่มทานได้แหละเมื่อเรารู้สึกว่าเราเริ่มทานได้อะเราก็เริ่มทานได้แล้วนะคะ ทานช้ามีผลอะไรไหมส่วนใหญ่ไม่มีผลกับน้องหรอกค่ะแต่มีผลกับเรานะคะก็คืออย่างธาตุเหล็กเนี่ยถ้าเราทานช้านะคะ เราจะซีดเพราะว่าน้องเขาจะไม่สนใจหรอกว่าแม่ซีดหรือยังเขาจะดึงเหล็ก ในปริมาณที่เขาต้องการถึงเราจะซีดยังไงเขาก็จะดึงเหล็กไปนะคะเพราะฉะนั้นน้องก็จะไม่ซีดหรอกแต่เราอาจจะซีดพอเราซีดเนี่ย ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญมันจะไปเกิดกับเราก็คือ เราจะเพลียใจสั่นนะคะแล้วก็พอตอนคลอดเราจะเสียเลือดเนี่ยได้น้อยกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาเสียเลือดได้เป็นลิตรนะคะแล้วเขายังชิวๆอยู่แต่เราอาจจะเสียแค่300แล้วหัวใจทำงานหนักจนหัวใจวายก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น เรื่องซีดเนี่ย พยายาม อย่าให้ซีดนะคะก็คือพยายามทานธาตุเหล็กเนาะ อันนี้คือผลเสียตัวเรานะคะส่วนแคลเซียมนะคะถ้าเราทานต่อวันพออยู่แล้ว เป็นคนทานนมทานนู่นนี่อาหารที่มีแคลเซียมพอก็คือขั้นต่ำประมาณ900มิลลิกรัมต่อวันถ้าเกิดเราทานพอเราจะไม่กินเสริมก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่หมอเชื่อว่าไม่มีใครทานถึงหรอกนะคะก็คือก็เสริมก็ดีที่สุดแล้วเพราะว่า เสริมในคนที่ขาดจะช่วยป้องกันภาวะครรภ์เป็นพิษได้ด้วยนะคะ